สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ 9 มิถุนายน 2564 นำข้อมูลฌกส อสม.แห่งประเทศไทยมาเล่าให้ฟังครับเป็นข้อมูลณเดือนมิถุนายน 64 ตอนนี้มีสมาชิกทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว ทายาทเดือนนี้จะได้รับ 432,450 บาทนะครับ รับเงินโอนวันไหน พร้อมรายชื่ออสม.ที่ทายาทจะได้รับเงินโอน สงเคราะห์เดือนนี้มีใครบ้างชมรายละเอียดครับ ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทยครับ ข้อมูล รับรอง โดยการประชุมคณะกรรมการ ฌกส อสม.แห่งประเทศไทยเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2564 ที่ผ่านมาข้อมูล มีดังต่อไปนี้นะครับ ขณะนี้สมาชิกสมบูรณ์แล้ว มีทั้งสิ้น 864,900 คนนะครับเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อน 4,900 คนนะครับ และก็ ข้อมูลสมาชิกเสียชีวิตสะสมตั้งแต่มกราคม 63 จนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคม 64 ก็เสียชีวิตสะสม 6,037 ราย เสียชีวิตเดือนนี้ก็คือเดือนวันที่ 1 ถึง 31 พฤษภาคม 64 เสียชีวิตทั้งสิ้น 462 รายซึ่ง 462 รายนี้ ทางช่องของเราจะแนบลิงก์ให้กดดูรายชื่อ 462 รายนี้ได้นะครับซึ่ง เดือนนี้เดือนมิถุนายนนี้ สมาคมฌกส อสม.จะหัก เงินจาก สมาชิกทั้งสิ้น 864,900 คนนี้ คนละ 231 บาทไปช่วย ทายาทอสม.ทั้ง 462 รายที่เสียชีวิตนะครับหากวันที่ 15 มิถุนายนนะครับเงินค่าป่วยการเข้า 1,000 บาทก็จะหักฌกส อสม. 231 บาทนะครับ ทายาท จะได้รับเงินโอน 432,450 บาทซึ่ง การจะได้รับเงินโอนครั้งแรกนี้จะได้รับโอน วันที่ 20 มิถุนายนนะครับ เมื่อสมาคมหักจาก สมาชิก 15 มิถุนายนก็จะโอนให้ทายาท 20 มิถุนายน 64 สำหรับทายาทที่เอกสารครบถ้วนถูกต้องแล้วนะครับแล้ว ก็จะโอนทั้งหมดตามจำนวนที่หักได้ ส่วนที่เหลือก็จะ หักในรอบต่อๆไปแล้วก็โอนให้จนครบ 432,450 บาทต่อไปนะครับ ทั้งหมดก็คือข้อมูลอัปเดตล่าสุด จากสมาคมฌกส อสม.แห่งประเทศไทยครับ สวัสดีครับ